สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าหนึ่งในสี่ตำนานรักอันยิ่งใหญ่ของจีน หนิวหลางและจือหนี่ หรือหนุ่มเลี้ยงวัวกับเทพธิดาทอผ้า หนิวหลางและจือหนี่ เรียกรวมกันว่าหนิวหลางจือหนี่เป็นศัพท์แสลงหมายถึงคู่รักที่พลัดพรากจากกันโดยไม่ได้กล่าวแม้กระทั่งคำลา ตำนานนี้เองก่อให้เกิดเทศกาลวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ของจีนขึ้นมา เป็นที่ทราบกันโดยสากลว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรัก แต่สำหรับประเทศจีน วันแห่งความรักคือวันขึ้น7ค่ำเดือน7ของทุกปี ซึ่งเรียกว่าวันชีซี เทศกาลนี้ได้แพร่หลายไปยังประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลี ประเทศเวียดนาม ประเทศญี่ปุ่นเรียกเทศกาลนี้ว่าเทศกาลทานาบาตะ ประเทศเกาหลีเรียกเทศกาลนี้ว่าเทศกาลชินซอก นิวหลางคือหนุ่มเลี้ยงวัวอาศัยอยู่กับพี่ชายและพี่สะใภ้ที่ไม่ได้รักใคร่ใยดีกับเขาแต่อย่างใด วันหนึ่งพี่สะใภ้ก็ให้เขาแยกตัวออกไปเพื่อสร้างครอบครัวเอง โดยมอบงัวแก่มาให้เขาตัวหนึ่ง โดยหารู้ไม่ว่างัวแก่ตัวนี้คือเทพที่ถูกลงโทษมาจากสวรรค์ให้มาอยู่บนโลกมนุษย์จนกว่าจะสิ้นอายุขัย นิวหลางต้องออกมาสร้างกระท่อมอยู่ตามลำพังกับงัวแก่ตัวนั้น แต่เขาก็ขยันขันแข็งมุมานะไม่ได้เว้นว่างในแต่ละวัน และยามเย็นจะพางัวออกมากินหญ้าเสมอ กล่าวถึงบนสวงสวรรค์ เง็กเซียนฮ่องเต้มีบัญชาให้เทพธิดาทั้ง7ถักทอเสื้อผ้าให้ท้องฟ้า เทพธิดาทั้ง6ถักทอเสื้อผ้าด้วยสีขาวและสีเทา แต่เทพธิดาคนที่7องค์สุดท้องมีความละเมียดละไมประณีตมาก ได้นำดอกไม้ที่มีสีสันมาแช่และคั้นเอาน้ำไปผสมกับเส้นด้ายทำให้ถักทอผ้าออกมามีสีสันสวยงาม ทำให้พี่ๆทั้ง6มีความสุขและชอบมาก จึงตกลงกันว่า ในวันที่ฝนตกท้องฟ้าหม่นหมอง จะให้ท้องฟ้าใส่สีเทาและสีขาว ส่วนในวันที่ท้องฟ้าสดใส จะให้ใส่สีรุ้งสวยงามของน้องเจ็ด เรื่องนี้สร้างความพึงพอใจให้แก่เง็กเซียนฮ่องเต้ด้วย เง็กเซียนฮ่องเต้จึงประทานชื่อให้กับน้องคนที่7ว่าจือหนี แปลว่าสาวทอผ้า เทพธิดาทั้ง7จะถักทอเสื้อผ้าอยู่เป็นประจำทุกวัน เวลาเกิดความเบื่อหน่าย เทพธิดาองค์เล็กจือหนี มักจะมองลงไปยังโลกมนุษย์ และมองเห็นความขยันขันแข็งของนิวหลางอยู่เสมอ ก็รู้สึกประทับใจเรื่อยมา ฝ่ายงัวแก่ที่อยู่กับหนิวหลาง เมื่อรู้ว่าหนิวหลางเป็นคนดีและขยันขันแข็งอยู่อย่างสม่ำเสมอนั้น วันหนึ่งจึงสร้างความตกใจให้กับหนิวหลางด้วยการพูดขึ้นมา และเล่าให้ฟังว่าตัวเองเป็นเทพ ได้ถูกส่งลงมายังโลกมนุษย์ จนกว่าจะหมดสิ้นอายุขัยจึงสามารถพูดได้ และได้บอกกับหนิวหลางว่า ทุกวันขึ้น7ค่ำเดือน7เหล่าเทพธิดา7องค์จะลงมาเล่นน้ำ และวางเสื้อผ้าไว้ริมฝั่งแม่น้ำ ให้หนิวหลางไปหยิบเสื้อสีแดงของเทพธิดาองค์เล็กมา และบอกไปว่าหากนางต้องการชุดคืนก็มีข้อแม้ว่านางจะต้องยอมเป็นภรรยาของหนิวหลาง งัวแก่พูดเสร็จก็บอกอีกว่าหนิวหลาง ท่านควรจะมีภรรยาและสร้างครอบครัวได้แล้ว เพราะข้าก็แก่มากแล้ว อีกไม่กี่ปีข้าก็จะสิ้นอายุขัย หลังจากนั้นนางก็อยู่กินกับหนิวหลางจนมีบุตรชายหญิง2คน วันเวลาผ่านไปเง็กเซียนฮ่องเต้เพิ่งทราบว่าทำผิดกฎสวรรค์ที่มาเป็นภรรยาของมนุษย์ ดังนั้นในคืนหนึ่งจึงให้ทหารสวรรค์ไปจับตัวจือหนี่มา โดยให้จือหนี่เลือกว่าจะกลับมาอยู่บนสวรรค์หรือจะให้สังหารสามีและลูกของนาง จือหนี่จึงต้องเลือกกลับสวรรค์โดยไม่ทันได้ล่ำลาสามีและลูกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น งัวแก่มาบอกหนิวหลางว่าจือหนี่ถูกจับตัวกลับสวรรค์ไปแล้ว มีทางเดียวที่ท่านจะเดินทางไปสวรรค์คือนำหนังของข้าหุ้มตัวท่านและลูกๆ ท่านก็จะขึ้นไปบนสวรรค์ตามหานางได้ พูดแล้วงัวแก่ก็สิ้นอายุขัยณเวลานั้นเอง หนิวหลางจึงนำลูก2คนใส่ตะกร้าหน้าหลังหาบด้วยคาน แล้วคลุมด้วยหนังงัว ทันใดนั้นพวกเขาก็พากันเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ ป่าก็ร่ำร้องเรียกแต่จือหนี่ เด็กๆก็พากันเรียกแม่ไม่ขาดปาก จือหนี่ออกมาพบแต่เง็กเซียนฮ่องเต้ก็ใช้ปิ่นวิเศษกรีดก้อนเมฆเป็นทางยาว กลายเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ ไม่ให้พวกเขาได้พบกัน แม่น้ำนี้เรารู้จักกันในนามทางช้างเผือก เมื่อมีทางช้างเผือกขวางกั้น ทั้งหนิวหลางและเด็กๆ พากันเรียกจือหนี่ เรียกแม่กันฟูมฟาย ร้องไห้คร่ำครวญเสียอกเสียใจกันไม่หยุด เป็นเวลาเนิ่นนาน จนเหล่านกกระเรียนต่างพากันซาบซึ้งและเห็นใจในความรักอันใสบริสุทธิ์ของทั้งสอง จึงพากันโรยตัวลงมา จับตัวกันเป็นสะพาน เพื่อให้ทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกได้พบเจอกัน เง็กเซียนฮ่องเต้เห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสารเช่นกัน จึงอนุญาตให้พวกเขาได้เจอกัน แต่ทำได้เพียงปีละครั้งในวันขึ้น7ค่ำเดือน7เท่านั้น จบไปแล้วนะคะสำหรับตำนานหนุ่มเลี้ยงวัวและเทพธิดาทอผ้า ตำนานนี้มีมาเนิ่นนานนับพันปี ตั้งแต่ยุคราชวงศ์โจวตอนต้น และมีเทศกาลนี้มาทุกยุคทุกสมัย ในสมัยโบราณ เทศกาลชีซีไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวแต่อย่างใด แต่เน้นให้ความสำคัญกับเด็กผู้หญิงสมัยนั้น จะมีการกลัดเข็มเย็บผ้าไว้ในเสื้อเป็นเคล็ดแสดงถึงการมีสติปัญญาแหลมคม ในสมัยราชวงศ์ถัง เพิ่มประเพณีทดสอบไหวพริบสติปัญญาขึ้นในวันชีซีนี้ด้วย เรียกว่าฉีเฉียว แต่โดยนัยสำคัญ เทศกาลชีซีนี้เกี่ยวข้องกับความรู้ด้านดาราศาสตร์ของจีนโบราณ นั่นคือ ฤดูใบไม้ร่วง วันขึ้น7ค่ำเดือน7ท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีเมฆหมอก จะมีทางช้างเผือกทอดตัวยาวจากทิศเหนือจดทิศใต้ มีดาวฤกษ์สองดวงสุกสว่างสดใสอยู่คนละด้านของทางช้างเผือก นั่นคือดาวอันแตหรือดาวนกอินทรีอันเป็นตัวแทนของหนิวหลาง และดาวเวกา ดาวฤกษ์ที่โดดเด่นสว่างไสวและสวยงามที่สุดในกลุ่มดาวพิณอันเป็นตัวแทนของจือหนี่ ประเพณีที่สำคัญที่สุดในวันชีซีคือ การไหว้ดาวจือหนี่หรือดาวเทพธิดาทอผ้าของบรรดาหญิงสาว เพื่อรำลึกถึงจือหนี่ซึ่งเป็นเทพธิดาแห่งการเย็บปักถักร้อย โดยหญิงสาวจะตั้งโต๊ะใต้แสงจันทร์ วางของบูชา อาทิ เหล้า ชา ผลไม้ ของแห้ง และมัดช่อดอกไม้สดด้วยด้ายสีแดง พร้อมตั้งกระถางธูป โดยจะต้องกินเจล่วงหน้า1 วัน เพื่ออธิษฐานขอพร ให้งานเย็บปักถักร้อยมีความประณีตสวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพรขอให้ได้พบคู่ครองที่ดี เพราะสมัยโบราณหญิงสาวในจีนยุคนั้น จะมีพ่อแม่จัดหาคนรักมาให้ ไม่มีโอกาสเลือกเอง การขอพรนี้จึงเป็นความหวังเดียวของพวกเธอที่จะได้คู่ครองที่ดี เทศกาลชีซีนี้บ้างก็เรียกว่าเทศกาลฉีเฉียว หรือเทศกาลดาวคู่ ปัจจุบันด้วยวัฒนธรรมทางตะวันตกที่เข้ามาในจีนทำให้เทศกาลชีซีถูกโยงไปเกี่ยวข้องกับความรักของคนหนุ่มสาวมากขึ้น โดยในวันเทศกาลชีซีนี้จะมีการมอบของขวัญให้กัน นอกจากนี้ยังมีหนุ่มสาวบางคนพาไปกราบไหว้พระขอให้พวกเขาสมหวังในรักในวันชีซีนี้ เช่น กราบไหว้ที่วัดหวังต้าเซียนในฮ่องกง หรือวัดหลงซานในไทเป